สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับเรามากันดึกหน่อยครับนะพอดี เจอเจ้า Isuzu Buddy นะครับนะ ก็เลยรีบมาชี้เป้าให้ครับสำหรับ Isuzu คันนี้ครับเพราะว่าคนถามหากันเข้ามาเยอะจริงๆครับนะกับเจ้า Buddy ครับคันนี้รายละเอียดเป็น Isuzu Buddy ครับ เก้าสิบ เอช พี นะครับนะเป็นตัวขับสองนะครับ ประวัติคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับนะออกห้างครับ เก็บรายละเอียดใหม่สีสวยครับภายในสะอาด ล้อยางใหม่ครับนะ แล้วก็ คันนี้ติดโช้ค เค วาย บี มาด้วยนะครับนะชุดยกสามนิ้วครับ แล้วก็กระจกเป็นกระจกคอนวอยครับนะแหลกหลังคาบันไดนี่ของใหม่ครับ รถนี่เจ้าของบอกสภาพพร้อมใช้ครับภาษีปีหกห้านะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับนะสามารถติดต่อพูดคุยกับเจ้าของรถได้โดยตรงเลยครับนะรถคันนี้อยู่ แปดริ้วครับนะจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ส่วนราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับเจ้า Isuzu Buddy คันนี้ครับนะสภาพค่อนข้างสวยเลย ใครสนใจก็แนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยครับลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับโอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ